ครับสวัสดีครับ
เตียงสามศูนย์หนึ่งห้า คุณเสมาพรค่ะ
คลิปนี้ หมอลำเดชาน้อยก็จะพามาชม ดอกต้นวาสนา นี่ครับท่านผู้ชม ที่เขาเรียกกันว่าต้นวาสนา สวยๆนะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็น คุณนายตื่นสาย แต่คุณนายตื่นสายชุดนี้หมอลำเดชาก็เพิ่งเคยเจอ ว่าใช่หรือเปล่าว่าเป็นคุณนายตื่นสายหรือไม่ แต่หมอลำเดชาเรียกแต่ดอกส้ม แต่ต้นวาสนารู้สึกว่าจะสวยงามมาก สวยจริงๆ ซึ่งกำลังแตกยอดมาอย่างสวยงาม ถ้าหากท่านผู้ชม ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม love love subscribe ให้หมอลำเดชาพอได้มีกำลังใจได้สร้างคลิปต่อไปให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วยนะครับ สวัสดีครับ